เอาละครับกับสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะครับผมในสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปของสายโล่นะครับทั้ง 2 ตัวที่ครอง meta กันอยู่ณปัจจุบันก็คือไคโดร้อยอสูรนะครับสายโล่สีน้ำเงินที่เมื่อก่อนไม่เก่งนะครับมาเก่งก็คือหลังจากมีการ buff คือ buff มาแล้วเก่งจริงนะผมก็คือมีคุณสมบัติ ก็คือเติมเกจไม่สนศัตรูนะครับแล้วก็เวลาเราเติมเกจเนี่ยคือเติมเกจธงเดียวก็คือ buff คุณสมบัติเนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff ATK แล้วก็ buff พลังป้องกันเนี่ยบอกเลยว่าเต็ม max สุดๆนะครับส่วนอีกตัวนะครับผมก็คือตัวสายโล่ตัวล่าสุด EX นะครับก็คือจะเป็นน้องงูนะครับ S Snake บอกเลยว่าโกงมากๆเก่งมากๆนะครับเป็นตัวละครที่พบได้ใน rank นะครับเยอะมากๆขนาด auto click ยังเลือกใช้นะครับผมเป็นตัวไต่ rank สำหรับ auto click เลยนะเพราะว่าข้อดีแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยคือสามารถ warp กันธงได้นี่คือข้อโกงของน้อง S Snake เลยโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าน้องงู S Snake เนี่ยไม่มี skill โดดกันธงเนี่ยผมบอกเลยว่า อาจจะไม่อยู่ใน tier meta นะปัจจุบันนะก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่า skill จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง skill 1ของน้องงูแล้วก็ skill 2เนี่ยก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ แต่เรื่องความเก่งเนี่ยก็คือสำหรับผมแล้วเนี่ยพอๆกันนะเลือกยากมากนะครับแต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยไคโดก็เทียบชั้นน้องงูไม่ได้หรอกพอผ่านการ buff มาเท่านั้นแหละโอ้โห ยืนแบบยืนหนึ่งเลยลบคำสบประมาทอย่างแบบไอ้กระสอบทราย ตอนเปิดตัวมาแรกเนี่ยผมทำคลิปถึงกับแบบโอ้โหข้อเสียแบบเยอะมากไอ้หมอนี่ไม่ว่าจะเป็นบังจอเคลื่อนที่ช้าอีกกระสอบทรายรับ damage ออกมาก็ให้มาเป็นตัวเองให้เขาฆ่านะครับไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์แล้วก็ลูฟี่เสื้อเหลืองนะครับออกมาให้เขาตบ นะสำหรับไคโด ผ่านมาประมาณ2ปีกว่าจะเก่งโอ้โหกว่าจะเก่งได้นะครับแต่ว่าอ่ะอดีตก็คืออดีตนะครับเรามาพูดถึงปัจจุบันนะครับไคโดนะครับผมจริงๆเนี่ยข้อดีของไคโดเลยก็คือ ดีทุกอย่างอ่ะโอ้โห หล่อเกิน <laughs> ถึงกับยิ้มเลยโอ้โหยิ้มแบบน่ากลัว ดีทุกอย่างครับตั้งแต่มีการ buff มาไม่ว่าจะเป็นลมหายใจอเวจีที่ปล่อยไกลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ skill 2นะครับผมก็คือลูกบอลไฟนะบอกเลยว่า skill นี้คือแรงโคตรโคตรแล้วก็แอนิเมชันก็เร็วมากยิ่งขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยจะช้านะครับแต่ว่ามีข้อเสียเลยคือข้อจำกัดเรื่องการใช้ เวลาอยู่ในพื้นที่ที่มีแบบอะไรบังอยู่บนหัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานนะครับหรือว่าไม้หน้าสามนะครับที่มันเป็นท่อนเดียวอยู่ก็แปลงร่างเป็นมังกรไม่ได้นะ คือแบบของมันเสื่อมไงอะไรอยู่บนหัวไม่ได้ครับของมันเสื่อมมันแปลงร่างเป็นมังกรไม่ได้สำหรับไคโดนะแล้วก็ข้อดีข้อเด่นๆที่ทำให้ไคโดตัวนี้มันเก่งเลยคือ buff ATK นะครับแล้วก็ buff พลังป้องกันมี2อย่างนี่คือแบบตีโคตรแรงแล้วก็โคตรถึกแถมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมแล้วก็ยังมีการ เด้งเลือดสู้ด้วยเวลารับ damage นะครับก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตบอกเลยว่าดีอย่างโคตรนี่คือทำให้ไคโดเนี่ยมันเก่งเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยมันเป็นสายโล่ที่แบบว่าเพิ่มปริมาตรการฟื้นฟูเกจสมบัติก็คือมันจะทำให้เติมเกจได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของไคโดแล้วก็ส่วน trick ของไคโดเนี่ยก็มีเลยก็คือ skill 1นะครับก็คือ skill 1เนี่ยไอ้ลมหายใจอเวจีเนี่ยเวลาช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับผมเราสามารถเดินออกนอกธงนะครับแล้วก็เข้าเขตทีมศัตรูจากนั้นเราก็กด skill 1ค้างไว้ได้เลยนะครับมันจะเป็นการผลักศัตรูออกจากบริเวณรอบๆนอกธงออกให้หมดแล้วให้ทีมเราอ่ะใครก็ได้นะครับผมเข้ามาดึงธงแทนบอกเลยว่าจังหวะนั้นเนี่ยพลิกเกมได้ดีสุดๆแล้วผมใช้บ่อยด้วยแต่ว่าที่จะใช้เนี่ยเราต้องดูเพื่อนร่วมทีมเราด้วยนะว่าเขาเป็นงานแค่ไหนนะครับ การจะเล่นสายโล่ได้เนี่ยก็คือทีมต้องเป็นงานสุดๆนะสำหรับไคโดบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถ้าใครไม่มีเอสเน็ก ส่วนอีกตัวนะครับผมพูดถึงข้อดีอย่างเอสเน็กกันบ้างนะครับข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือน้องน่ารักนะ น้องน่ารักจริงนะครับผมแต่ว่าก็โกงด้วยแต่ว่าก็มีเกียรติบ้างนะครับเกียรติก็คือพวก auto click ที่ชอบใช้นี่แหละ เจอน้องงูเป็นประจำนะถ้าใครเล่นใน PC เนี่ยโอ้โหเจอเอสเน็กนี่คือแบบระแวงละไอ้พวกมีเอสเน็กแล้วก็มีโล่ประกอบเนี่ย โกงข้อเดียวเลยน้องงูก็คือ warp กันธงนี่แหละอย่างอื่นก็เฉยๆนะสำหรับผมเติมเกจก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีก็คือ skill แบบว่าแช่ศัตรูแล้วก็ยิงฟรีได้ส่วนเรื่อง damage เนี่ยสำหรับผมไม่แรงเท่าไคโดนะ ความถึกความแรงการเด้งเลือดสู้เนี่ยผมว่าสู้ไคโดไม่ได้อยู่แล้วเป็นรองนะครับผมแต่ว่าเลื่อนแบบว่า movement หรือว่าเคลื่อนที่กันธงเนี่ยผมว่า เอสเน็กเนี่ยได้เปรียบไคโดตรงนี้เลยแล้วคือเป็นแบบเป็นข้อได้เปรียบข้อใหญ่ๆเลยสำหรับน้องงูนะครับ ส่วนวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า2ตัวละครตัวนี้นะครับผมมีข้อแตกต่างหรือว่าข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเลือกไปปรับใช้กันเอาแล้วกันว่าใครชอบแนวไหนหรือว่าชอบสไตล์ไหนก็เลือกเอาแล้วกันมาดูนะครับผมวันนี้เราก็จะใช้เซตเหรียญนะครับผมเซตเดียวกันแล้วก็ sup เนี่ยก็จะเป็น sup อันเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดเลเวลเท่ากันเหรียญเหมือนกัน sup เท่ากันนะครับส่วนเหรียญที่เราจะใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็นเซตเหรียญ3ไคโดนะครับ ก็ใส่เลือดพลังป้องกันแล้วก็ พลังโจมตีนะครับก็ใกล้เคียง1,000ที่สุดนะส่วน sup ก็จะเป็น sup สีน้ำเงินนะครับแต่ว่าก็จะมีเขียวน้องชอปเปอร์มาช่วยด้วยนะครับก็คือในส่วนของแท็กก็คือจะเป็นแท็ก Defender กลุ่มหมวกฟางโซออนแล้วก็แกนไลน์นะครับเน้นถึกโดยเฉพาะเอาแบบว่ารับมือรับเท้าเลยนะอ่ะโอเคนะครับผมไปดู gameplay เกมแรกนะครับผมเอ้ยแต่ว่า gameplay เกมแรกขอเล่นไคโดก่อนดีกว่า อยากเล่นไคโดก่อนนะครับ เอาวะไคโดยังไงก็คือยังไงก็ต้องมีนะครับผมพลังโจมตีพลังป้องกันเพราะว่าไคโดเขามี buff เนาะคุณสมบัติเพิ่มของเขานะยังไงก็ต้องใส่ไปด้วยถ้าไม่ใส่นี่คือแบบเสียของสุดๆนะอ่ะโอเคนะครับเพิ่มโรเจอร์เข้าไปด้วยนะครับเพื่อเป็นตัวที่แบบว่าเอาไว้พลิกเกมถ้าเล่นโล่คู่เนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่นะแน่นอนครับการเล่นไคโดเนี่ยผมว่า อย่างแรกเลย สิ่งที่ต้องทำ ดึงธงแรกแล้วก็เติมเกจเพื่อมีการ buff ATK แล้วก็ buff เกราะ ปกติอยู่ละแต่ว่าธงกลางเนี่ย จะไม่มีใครดึงจริงๆเหรอ ระวังแชงโอ้โห เรียบร้อยมาแล้วช่วยแล้วโดนตาย1คิว เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ปึ๊บโอ้ย หูนู่นเลยอ่ะคนยักษ์เลยอ่ะ โคตรไกล แต่เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย แฉงดึงธงเออใช่อย่างนั้นแหละสวย เอออย่างนั้นแหละอย่าง มันต้องอย่างนั้นไอ้ดุมโอ้โหไม่มีอะไรมาฉุดความแรงเราได้แล้วนอกจากเซิร์ฟของเกมเนี่ย สบายสบายครับยังไงก็ ถ้าเป็นเรื่องธงยังไงไคโดก็ต้องธงแรกอยู่แล้วครับ แล้วให้น้องโบอามาเติมเกจช่วยอะไรแบบนี้แล้วน้องโบอาค่อยแบบ speed ขึ้นไปก็ได้ เพราะยังไงเราเติมเกจเนี่ยยังไงเราก็ได้ buff ครับนี่มันจะเป็นต้องเติมอยู่แล้ว นะแล้วก็ ไปครับ skill 2ไปช่วยเจอใน minimap แล้ว ตอนนี้ใครมาใครดู อะไรแล้วไอ้หนุ่มนี่ เป็นไงเป็นไง โอ้ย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 โดนโดนโดน เอ้ยมันติดอะไรวะข้างบนเนี่ยโอ้ยติดไม้ เรามี skill 2เฟ้ย อมตะนะอมตะ รู้จักหรือเปล่า นี่ โอ้ตีไม่เข้าหรอกบอกเลย ยังไงคุณซียังไงปล่อยตีเข้าวะไม่เข้า ไอ้นี่ดูเอาตีใหม่ โอ้โห ตีเข้า300เลือดเด้ง700มันตีมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เฮ้ยปล่อย ให้ตีดูดีกว่า ปล่อยให้ตีปล่อยให้ตี เนี่ยมาดูวัดเลยวัดเลยวัดสัตว์เลย โอ้ยเข้าดอกละ 2,000 อยู่แล้วเนี่ย ตายไปนะ โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยตาย โอ้โหเฮ้ยต้องดื่มยาว่ะต้องดื่มยา มาแล้ว มาแล้ว บอลไฟครับบอลไฟมาแล้ว ขอเติมเกต โอ้โห เติมเกตเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว แบบนี้โมแต่เติมเกตไม่ได้ โอ้โห ไอโดอย่างห้าวปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแบบนี้นะ โดนนี่ดันดันครับดันดันอะไรอะไรคนยักษ์คนยักษ์ไม่เข้า ดูมันต้องอย่างนี้ ไป โดนตายเรียบตายเรียบโอ้โหโคตรแรง แรงอย่างโคตร มาแล้วครับมาแล้วดักดักดักเฟ้ย ดักเฟ้ย เดี๋ยวก็โดดมาเฮ้ยไม่เลี้ยวกิวน่าจะโดดไปข้างบน บึ๊บ นี่ไง นี่ไงนี่ไง ยังไงยังไงยังไง โอ้โหล้มไปก่อน รอ10 วิสุดท้ายครับ ซัด ใช้ได้เลยจังหวะนี้ มาครับ skill 2นี่ เรียบร้อย โอ้โหไอโดมันแข็งแกร่ง นี่แหละ สมฉายาหน่อยสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ถึงคราน้องงูแล้ว แต่บอกเลยว่าเวลาเล่นน้องงูแล้วเจอรุจีบอกเลยลำบากโคตรๆแมตช์นี้ต้องพึ่งแชงแล้วล่ะ อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตายดอท ยังไงก็ดอท โอ้โห เจ็บเจ็บมาก บอกเลยว่าเจ็บ มาแล้วดอท อ่ะ โดนขออีกทีนึง ไปก่อนไปก่อนไปก่อนลมหายใจเอามังกรมา โอ้ยมันชาร์จเต็มข้อเลย มาแล้วครับ เมโลเมโลเมโลเข้าแค่2ป้องกันตัวไว้ก่อนแล้วก็โดดหนีก่อนครับโอ้โหเจอรุจินี่คือยาก ลำบากเลยครับแมตช์นี้แชงไม่มีด้วยเอาไงดีฟะเนี่ย โห โอ้ยลมหายใจมังกรอีกแล้ว2 1ดอทโอเค1 2 3โอ้โหจะเล่นยังไงวะดอท ยังไงใครจะยอมนี่ นี่ โอ้โห รุจิใครก็ได้ <laughs> ฆ่ารุจิให้หน่อย โอ้โห อือหือ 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 งานงอกแล้ว โอ้โหสู้รุจิไม่ไหววะมันติดบูทมันติดบูท ตายแน่ ตายแน่เรา ไม่รู้จะใช้ skill ไหนแล้วเฟ้ย โอ้ย ไปแล้วเฟ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเฟ้ย เอาอีกละหนีรุจิมาเจอรุจิอันนี้มันหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆโอ้ยมาทำไม ไอ้ลงมาแล้ว ติดบูทช่วยชีวิตแชง thank you ลาละ อย่าเพิ่งไปแชง นี่ ยังหรอกนะ ฉันยังไหว ดอทอย่าหลอกดอทสิ โอ้ย มันยังดอทได้อีก เหลือ ยื้อได้อยู่ไหวเฟ้ย เจ้าละเข้ฟาดหางโอ้โหบักกออีกตีไม่เข้าโอ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะ โอ้ยอยู่ทั้งวันเฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย จะตายแล้ว เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยยับหลอก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
การควบคุมถูกจำกัด
เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยอย่าโอ้ อะไรวะเนี่ย อยู่ก็โดนบั๊กเฉยเลย มันดึงทันนะน่ะ โอ้
身ぐるみ置いてけ。
เฮ้ยเกมเซิร์ฟไม่ อย่า มันหลุดตอนท้ายปะโถเอ้ย โอ
お前と会うのも最後かもしれねえからな。
้ บั๊กอะนะ แต่ว่าทำได้ดีครับแมตช์นี้บอกเลยว่าทำได้ดีจริง โอ้โห อ่ะก็คือ โอ้โหแต้มอย่างเยอะแต่ว่าโดนพลิกเกมช่วงท้าย โอ้โห เป็นยังไง โอ้โหบอกแล้วว่าน้องงูคือแบบว่าเอาจริงเนี่ยคือ sup เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น sup เดียวกันเลเวลเท่ากันเหรียญเหมือนกันนะครับก็คือถ้าให้พูดเนี่ยถ้าให้แบบยื้อธงกันธงอะไรแบบนี้ผมว่า เหมือนน้องงูเนี่ยจะทำได้ดีกว่า นะ ก็คือน้องงูแล้วก็ข้อดีคือมันหนีได้อย่างเงี้ยมันสามารถโดดไปโดดมาคือเอาจริงเนี่ย ตัวละครแบบว่า สายโลกเก่งๆนะก็ผมก็ยกให้น้องงูนี่แหละ นะครับเก่งมากๆในเรื่องการธง นะจริงๆที่ทำให้น้องงูมันโกงเนี่ยคือไม่ใช่ skill 1 skill 2หรือว่าคุณสมบัตินะ ก็คือที่มันให้น้องงูโกงจริงเนี่ยก็คือ skill ที่มันกระโดดได้นี่แหละกดตีค้างแล้วมันก็ warp กันธงได้นี่แหละคือข้อได้เปรียบของน้องงูถ้าบอกได้เลยว่าน้องงูไม่มี skill โดดกันธงแบบนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะตก meta ไปแล้วแหละไคโดน่าจะยืนหนึ่ง meta แบบหล่อๆไปเลย สิ่งที่ ไคโดมันด้อยกว่าน้องงูก็นี่แหละครับเรื่องโดดกันธงแล้วก็ยื้อธงได้นานๆแต่เอาจริงเรื่องยื้อธงมันก็ไม่แพ้กันหรอก นะครับไคโดเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องแบบว่านะ ก็คืออย่างที่บอกไปก็จะเด่นเรื่อง damage แล้วก็รับมือรับเท้าจริงๆมันไม่ได้รับมือรับเท้าดีหรอกมันเด้งเลือดสู้ได้ดีไอ้หมอเนี่ย ถ้าเลือดไม่เด้งสู้บอกเลยว่ามันก็ตายเร็วเหมือนกันนะ เลือดมันเด้งสู้เฉยๆมันก็เลยแบบ มันก็เลยดี นะครับแล้วก็ไคโดเนี่ยจังหวะช่วยทีมมันก็มีนะ อย่างเช่น skill 1 skill 2เนี่ยแรงโคตรๆคือ skill มันแรงอ่ะ skill แรงกว่าน้องงูอ่ะความแรงความถึกว่ายังไงก็ไคโด นะแต่ว่าเรื่องข้อได้เปรียบแบบโดดกันธงได้หลายๆธงเนี่ยผมว่าน้องงูดีกว่านะครับก็มีประมาณนี้ละกันนะครับส่วนใครจะเลือกเล่นตัวไหนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเรามีตัวละครนั้นๆไหมแต่ถ้ามีทั้ง2ตัวนี่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงประมาณเท่านี้ละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันใหม่ See you again goodbye ครับ